วางให้ลงที่เดิมไปเลย มีไหมเห็นไหมรูเดิมมันเนี่ยเดี๋ยวไปอีกนิดนึง ตัดหญ้าสนุกสุดก็ตรงนี้แหละค่ะ รอบต้นเมเปิลนี่แหละ โอ้ ตัดไปเวียนหัวไป <laughs> พออากาศเริ่มอุ่นเนาะ จะเริ่มแตก ใบออกมาแล้วค่ะ แบบนี้เลย อากาศเริ่มอุ่นแล้ว
ฉะนั้นเวลาตัดแต่งกิ่งไฮเดรนเจียพันธุ์นี้ค่ะ แม่ไผ่จะตัดสั้นเหนือพื้นดินขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซน ช่วงนี้ที่ประเทศเบลเยียมผ่านพ้นช่วงฤดูหนาวไปแล้ว แล้วก็เข้าสู่ Spring แล้วเป็นที่เรียบร้อยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ทีนี้ก็อากาศก็เริ่มอุ่นแล้วเนาะ อากาศอุ่น ต้นไม้ดอกไม้ก็แทงยอดแตกหน่อแตกกอ รวมทั้งหญ้าด้วยค่ะ อากาศอุ่นหญ้าก็ยาวขึ้น วันนี้แม่ไผ่ก็เลยได้ฤกษ์ตัดหญ้าครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ
มา แม่หยิบอันนี้ออกไป
เมื่อกี้แม่ไผ่เข้าไปตามน้องนิวส์มาจากในบ้านค่ะให้เขาออกมาช่วยยกมานั่งหน่อย
มาแม่มาแล้ว
เพราะว่า <laughs> มานั่งหนักเหลือเกิน
มัน
แม่ยกคนเดียวไม่ไหว เดี๋ยวหลังจะเป็นอะไรไปเนาะ
ไปตรงนู้นนะ
ก็เนี่ยแหละค่ะต้องให้นักฟุตบอลแข็งแรงแข็งแรงของเรามาช่วยยก
แล้วเดี๋ยวแม่ตัดไปถึงตรงนู้นเดินเข้าไปนะแม่ตัดถึงนู้นแล้วก็ ออกมาอีกนิดนึง อีอะ
ยกเสร็จแม่ก็ยังไม่ให้เข้าไปค่ะ ให้นั่งรอแม่ก่อน เพราะว่า เดี๋ยวแม่จะต้องตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ต้องยกมานั่งกลับไปอีกรอบ
This girl
ก็เนี่ยแหละค่ะ ให้เขานั่งรอก่อน <laughs> ทีนี้ตัดไปตัดมาก็ร้อนค่ะ อ่ะ ถอดเสื้อออกดีกว่า ไม่ไหวแล้วร้อนเกิน
มีไหมเห็นไหมมือเดินมาเนี่ยเหยียบอีกนิดนึง นิดนึง ลงให้ลงที่เดิมสิเห็นไหม เออ ไม่ลงที่เดิมมาเห็นไหมเห็นรอยมันไหมลูกนั่นน่ะ รอยมันอะตรงขามันเนี่ยนี่ตรงนี้อ่ะเหยียบให้ลงที่เดิม อ่ะ อ่ะเอาเสื้อแม่เข้าไปด้วย <laughs> มันร้อนมาก ขอบคุณนะคะเก่งจังเลย เก่งมาก
วันนี้อากาศเป็นใจค่ะ ไม่มีฝนเหมาะมากสำหรับการตัดหญ้า แม่ไผ่จะชอบตัดหญ้าก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดขอบทีหลัง แต่ว่าบางคนบางบ้านเขาก็ตัดขอบก่อนเนาะ แล้วค่อยตัดหญ้า ซึ่งเทคนิคใครเทคนิคมันค่ะ ไม่มีอะไรตายตัว ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลย ส่วนที่เห็นเป็นถังสีดำๆที่แม่ไผ่ลากมาอยู่นี้คือ จี เอฟ ที Box นะคะ หรือว่าเป็นถังสำหรับใส่ขยะพวก Green Waste ก็คือเป็นขยะแบบพวกเศษหญ้า เศษใบไม้อะไรพวกนี้ค่ะ ก็พอเต็มแล้วเราจะต้องเอาไปวางไว้ที่หน้าบ้านเนาะ เข็นไปวางไว้ที่หน้าบ้าน ทางเมืองเขาจะมาเก็บ ทุกๆสองอาทิตย์ค่ะ เขาจะมาเก็บครั้งหนึ่ง
เต็มแล้วโอ้ย หญ้าแรกของปีนี้ค่ะ <laughs> ตัดหญ้าครั้งแรกของปีนี้ เขียวใช่ ขาดเลย อืม มาทำใหม่
ตัดรอบต้นเมเปิลนี่ต้องค่อยๆตัดไปค่ะ ค่อยๆดันไปแบบไม่แตะคันเร่ง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันจะไปเร็วจนเกินไปแล้วเราจะคุมเครื่องยากค่ะ แม่ไผ่ก็ค่อยๆดันไปเรื่อยๆ กลัวจะไปตัดโดนยางอีกค่ะ เดี๋ยวจะต้องมาซ่อมกันยาวเลย พอตัดวนรอบแรกผ่านไปก็ต้องเริ่มวนรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้าคราวนี้ล่ะค่ะสนุกเลย วนจนเวียนหัวกันเลยทีเดียวค่ะ
ตัดหญ้าสนุกสุดก็ตรงนี้แหละค่ะ รอบต้นเมเปิลนี่แหละ โอ้ ตัดไปเวียนหัวไป <laughs> ตายแล้ว คนเป็นโรคบ้านหมุนอย่างแม่ไผ่นี่ก็นะ พยายามประคับประคองร่างกาย <laughs> นี่แหละค่ะ ตัดไปเวียนหัวไปแต่ก็สนุกดี แต่ว่าเมื่อกี้อ่ะตัดโดน ตัดโดนขอบ ขอบยางที่ใส่ต้นไม้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ โชคดีที่เป็นขอบยางเนาะ ใบพัดไม่ขาดแต่ว่ายางขาดแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมา เอ่อ เกลี่ยๆดินแล้วก็ดันดันขอบยางลงไปเนาะ ก็พอดีว่ามี plan จะทำสวนใหม่อยู่อะค่ะ ปูหญ้าใหม่ก็เลยยังไม่อยากจะลงเป็นพื้นซีเมนต์ หมายถึงว่าลงปูนซีเมนต์แล้วก็ใส่อิฐใส่ขอบเป็นอิฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่อยากทำ รอเอ่อเดี๋ยวทำทีเดียว รอทำสวนทีเดียวใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็เลยใส่เป็นขอบยางพลาสติกสีดำแบบนี้ก่อน ก็ช่วยกันพวกวัชพืชกันหญ้าอะไรที่มันจะไปเกิดตรงใต้ต้นเมเปิลได้ดีเหมือนกันนะ
ตัดหญ้าเสร็จแล้วมีเวลาเหลือแม่ไผ่เลยมาตัดแต่งกิ่ง Lavender ต่อค่ะแม่ไผ่จะตัด Lavender ค่อนข้างสั้น แตกต่างจากวิธีปกติที่เขาแนะนำให้ทำกัน คือแม่ไผ่อะไม่อยากให้ Lavender มีกิ่งแก่เยอะเกินไปอะค่ะ จะทำให้อายุการใช้งานเขาสั้น อยู่ได้แค่ สามสี่ ปีก็ต้องรื้อปลูกใหม่ เลยเลือกที่จะตัดให้สั้นเพื่อให้ Lavender อะสร้างกิ่งแก่ให้น้อยที่สุด ซึ่งวิธีนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานของ Lavender ให้อยู่ได้นานขึ้นหลายปีเลยค่ะ แล้วอีกอย่างก็เป็นการควบคุมขนาดของ Lavender ด้วยค่ะ ไม่ให้เขาพุ่มใหญ่จนเกินไป
เนี่ยค่ะ อากาศอุ่นแล้ว พออากาศเริ่มอุ่นเนาะ เนี่ย จะเริ่มแตกใบออกมาแล้วค่ะ แบบนี้เลย อากาศเริ่มอุ่นแล้ว ต้องรีบตัดก่อน เพราะไม่งั้น เดี๋ยวข้างล่างจะตาย แล้วก็จะไม่เขียว เดี๋ยวจะเขียวเฉพาะข้างบน แล้วเราจะพรุนแบบสั้นๆแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ต้องรีบตัดเขาก่อน อืม วัชพืชค่ะ วัชพืช สิ่งที่เราไม่ต้องการในสวนเนี่ย เกิดดีดี ตรงไหนก็เกิด อืม ดูสิคะ ยังอุตส่าห์แทรกหินแทรกพลาสติกขึ้นมาได้นะ สุดยอด วัชพืชสุดยอด
ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นไฮเดรนเจียนะคะ แม่ไผ่ต้องตัดแต่งกิ่งอีกเหมือนกัน พันธุ์นี้จะมีชื่อว่า Hydrangea Strong Annabelle ค่ะ จะอยู่ในตระกูล Arborescent ซึ่งพันธุ์นี้จะมีดอกที่เกิดออกมาจากกิ่งอ่อนนะคะ กิ่งอ่อนก็คือกิ่งที่เจริญเติบโตภายในซีซั่นนั้น กิ่งจะมีความเขียวสดแล้วก็ยังไม่มีเปลือกไม้ ฉะนั้นเวลาตัดแต่งกิ่งไฮเดรนเจียพันธุ์นี้ค่ะ แม่ไผ่จะตัดสั้นเหนือพื้นดินขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซน โดยที่เราก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไม่มีดอกหรือออกดอกน้อยในซีซั่นนั้น เพราะว่าเขาออกดอกจากกิ่งอ่อนนะเนาะ แล้วไฮเดรนเจียพันธุ์นี้ก็โตไวมากในหนึ่งซีซั่นเขาสามารถยืดได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนประมาณนี้ค่ะ การตัดให้สั้นก็ถือว่าเป็นการคุมไซส์เขาอย่างหนึ่งเหมือนกัน ไม่ให้เขาสูงใหญ่จนเกินไป
เนี่ยค่ะ อากาศอุ่นขึ้นไวแล้วก็ หญ้าใหม่ของปีนี้ก็เกิดมาแล้วก็เลย ใช้กรรไกรตัดไม่ได้ก็เลยต้องดึงเอา ดึงเอาก็ออกเหมือนกันค่ะ ออกดีเหมือนกัน เนี่ยดูสิ <laughs> แพร่กระจายไวมากเลย กอเนี่ยตรงกลางอยู่ตรงนี้ แต่ดูสิคะ ออกมาตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เนี่ยจะไปกินต้นอื่นปะเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องมาขุด เซาะเซาะเอาหญ้าที่อยู่ขอบขอบเนี่ยค่ะ ออก เพราะไม่งั้นนะเขาจะแพร่ไปที่อื่นไวมากเลย เนี่ยค่ะ Astilbe เห็นเป็นแบบอย่างเงี้ย งอกแงงงอกแงงอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวพอช่วงเขาบานนะคะ ดอกเขาจะสวยมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ ภารกิจ ตัดหญ้าครั้งแรกในปีนี้ของแม่ไผ่ ก็ผ่านพ้นช่วง winter ไปแล้วเนาะหญ้าแรกของปีนี้ได้รับการตัดแล้วอู้ดีใจดีใจ <laughs> พออากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นนะคะหญ้ามันก็เริ่มยาวเนาะ ก็ต้องตัดตัดก่อนที่ดอกหญ้าจะเติบโตแล้วเดี๋ยวเขาก็จะปลิวไปตกที่อื่นแล้วก็เสร็จแล้วมันก็จะมีวัชพืช เกิดขึ้นเยอะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วค่ะแม่ไผ่คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงวันหลังจะพาเข้าสวน มาดูดอกไม้นะคะถ้าดอกไม้ เบ่งบานสวยกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าสวนมาดูดอกไม้ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแม่ไผ่ต้องไปทำกับข้าวให้เด็กๆแล้วไปแล้วค่ะวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บาย